สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่คนรัก F1 ทุกคนฮะเจอกันกับผมรู้เช่นเคยครับวันนี้ก็สุดสัปดาห์วันอาทิตย์ใช่ไหมล่ะฮะทุกคนไปเที่ยวไปตรงไหนกันบ้างนะครับมีใครสายแคมปิ้งกันไหมเห็นเขาบอกว่าอากาศตอนนี้กำลังแบบว่าอุณหภูมิน่าจะลดลง 3-4 องศากันเลยทีเดียวในบางพื้นที่นะครับอาจจะมีฝนมีอะไรด้วยอาจจะมีหมอกตอนเช้าให้ดูกันนะครับเพื่อนๆแต่นะครับกิจกรรมในค่ำคืนนี้ที่ผมจะไลฟ์สดนะครับในทุกสุดสัปดาห์จะมีอยู่ในช่อง Biker Man คนรัก MotoGP ก็คือช่อง YouTube ของผมอีกช่องหนึ่งใครที่ยังไม่รู้จักกันในตรงนั้นก็นะครับอยากคุยกันสดๆเลยนะครับคืนนี้ประมาณ 2 ทุ่มบวกลบนิดหน่อยนะครับก็เจอกันได้พิมพ์ค้นหาเข้าไปเลยนะครับ Biker Man แล้วก็คนรัก MotoGP เป็นภาษาอังกฤษนะครับคำว่าคนรักเป็นภาษาไทยนะฮะเดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ให้ดูแล้วกันแต่ตามจริงแล้วก็ผมมั่นใจว่าเพื่อนๆนะครับ 90% ก็คงจะรู้จักกันดีแล้วนะฮะทั้งใน2ล้อแล้วก็4ล้อกันไปนะฮะก็สามารถเปิดประเด็นเรื่องของ F1 กันได้นะครับสำหรับคืนนี้แม้ว่าจะเป็นช่อง MotoGP ก็ตามเนาะแต่ทุกคนครับวันนี้ก่อนจะไปถึงตรงนั้นผมหยิบยกเรื่องราวที่แบบว่ามันก็คาใจผมนะฮะมา หลายวันแล้วก็คือเรื่องราวของหัวหน้าทีม Haas ก็คือ Guenther Steiner นะครับ คือเพื่อนๆนะครับมาชวนคุยเฉยๆหรอกไม่ได้ว่ามีข้อมูลมาอัปเดตหรือว่ามีอะไรมาจากไหนเหมือนกับคลิปที่มันผ่านมานะฮะก็คืออยากจะมา ใครที่ไปตามข่าวตามอะไรเรื่องของตรงนี้เนี่ยนะฮะแบบกระชั้นชิดเนี่ยพอจะทราบสาเหตุชัดเจนบ้างไหมนะครับมาเล่าสู่กันฟังมาเม้นบอกกันหน่อย ว่า ทำไมมันปัจจุบันทันด่วนแบบนี้ ผมก็ไม่ได้ติดตามนะครับยอมรับนะครับว่ายังไม่ได้ว่าไปค้นดูนะฮะว่าจะมีใครเนี่ยหมายถึง2ฝั่งก็คือฝั่งของทางหัวหน้าทีมเองอดีตนะครับ Guenther Steiner เองเนี่ย ว่ายังไงนะครับอาจจะมีแล้วนะครับแต่เขาพูดได้มากได้น้อยเพียงใดยังไงบ้างแล้วก็ฝั่งของทางทีมรู้สึกว่าเหมือน <coughs> มีการเขาเรียกว่าบอกกล่าวนะครับว่าจะแยกทางเนี่ยก็คือผ่านทางโทรศัพท์ คือถ้าพูดมาแบบนี้มันปกติเนี่ยเวลาที่มันจะต้องแบบว่า จะเซ็นสัญญาหรือว่าจะไปต่อไม่ไปต่ออะไรกันยังไงนะครับจะบอกเลิกจะอะไรกันยังไงเนี่ยมันจะต้องโอเค จับเข่าคุยกันบ้างเข้าห้องเย็นคุยกันเป็นกิจลักษณะหน่อยหรือว่ามาเจอหน้าค่าตาอะไรกันก็ว่าไปแต่อยู่ๆแล้วยกหูโทรศัพท์บอกว่า เฮ้ยนะครับ Guenther ผมไล่คุณออกแล้วนะอะไรเงี้ย นะครับ มันมีอะไรที่มากไปกว่านั้นทำไม รู้สึกว่าเหมือนมันแรงเหลือเกินนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าการจัดงานจัดอะไรอำลากันเนี่ยในระหว่างทีมเนี่ย ก็ไม่มีเลยนะครับไม่มีเลยไม่ได้จัดตรงนั้นให้ทั้งที่ร่วมหัวจมท้ายกันมาอย่างยาวนาน ก็ต้องบอกว่าเอาตามจริงเลยนะฮะทีม Haas เนี่ยก็เป็นทีมที่หลายๆคนอาจจะยกย่องว่าสู้ด้วยใจจริงๆหล่ะเขาก็เป็นทีมที่ไม่ ได้มีศักยภาพพอเหมือนกับทีมใหญ่ๆทีมอื่นเขานะครับก็เลยทำให้แบบว่าการทำงานหลายๆสิ่งหลายอย่างนี่มันก็ขลุกขลักกันพอสมควรโดยเฉพาะในช่วงวิกฤตโควิด -19 นะฮะที่ผ่านมาเนี่ย อันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญนะครับของการนำโดย Guenther เนี่ยก็ผ่านมาได้ตรงนั้นเนี่ยมันก็น่าจะมีอะไรไหมนี่เราก็รู้สึกว่าสงสัยไปในฐานะคนดูไง แต่ถ้าเกิดว่ามันร้ายแรงถึงขั้นว่าโอเคนะครับโทรคุยกันเรื่องใหญ่อย่างเงี้ยผ่านทางโทรศัพท์ไม่ต้องมาบอกกล่าวอะไรเป็นกิจลักษณะหรอก แล้วก็ ไม่มีงานลงงานเลี้ยงอะไรทั้งนั้นเลยนะครับไม่คิดถึงไม่ระลึกถึงอะไรแล้วแต่เลยอะไรเงี้ยแสดงว่า มันจะต้องเป็นอะไรที่มันร้ายแรงมากๆเลยใช่ไหมฮะทุกคน มันจะเป็นอะไรที่แบบว่าเถียงกันแบบไม่ลงรอยกันจริงๆทั้งที่การ แข่งขันเนี่ยเหลืออีกแค่ไม่นานนะครับแค่เดือนกว่าๆเองเท่านั้นเอง นะฮะการทดสอบการเทสก็จะเริ่มต้นขึ้นใน ช่วงเดือนหน้า เห็นไหม มันดูแล้วมันนะฮะเขาจะแบบว่า ดูเหมือนมันจะหนักนะครับรอยร้าวรอยอะไรต่างๆนี่ก็จะทะเลาะเบาะแว้งกันหนักขนาดนั้นเชียวเหรอโอเคล่ะเราอาจจะเห็น ท่าทีท่าทางนะครับของ Guenther Steiner นะครับที่เขาเรียกว่าเขาก็เป็น character ส่วนตัวของเขาแล้วคงไม่มีใครไปถือสาว่าความอะไรมากหรอกใน เรื่องของเอกลักษณ์คำพูดคำจาอะไรของเขาใช่ไหมฮะ เพียงแต่ว่าถ้ามาในตรงนี้มาเจอแบบนี้ก็จุกๆไปเหมือนกันนะ แต่ผมก็มั่นใจแล้วฮะว่ามันก็ คงไม่นานหรอกเดี๋ยวก็คงจะต้องมีคนนั้นคนนี้ออกมาบอกละหรืออาจจะบอกแล้วก็ได้นะครับที่ผมถึงได้บอกว่า <laughs> ผมไม่ได้ติดตามไม่ได้อะไรสักเท่าไหร่ดังนั้นก็วานเพื่อนๆมาเล่าให้ฟังหน่อยแล้วเพื่อนๆแล้วก็มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง นะครับลองมาวิเคราะห์ช่วยกันหน่อยซิว่า อาจจะทะเลาะกันแบบรุนแรงจริงๆ ก่อนหน้านี้ก็มันก็ระหองระแหงนะเพราะว่าอะไรเพราะว่ากุนเทอร์เขาก็ บอกว่าเขาต้องการงบประมาณที่มัน มากกว่านี้หน่อยนะครับในการที่จะทำอะไรคือเงินแค่นี้มันจะมาทำอะไรได้อย่างเงี้ยก็คือคุณจะมาปรับเปลี่ยนอะไรต่างๆแค่ในองค์กรเนี่ยมันก็เป็นวิธีเบสิกพื้นฐานอยู่แล้วสำหรับทีมที่เรียกว่าศักยภาพทางการเงินมันไม่พร้อมแบบนั้นน่ะมันก็ควรจะทำแต่มันจะมีมากไปกว่านั้นที่จะต้องเรียกว่า ตีรันฟันแทงในขนาดนั้นเลยเหรอนะครับถึงได้ตัดกันขาดแบบว่าชวดไปอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะแล้วก็ประเด็นหนึ่งนะครับที่อาจจะเรียกว่ายังไม่รู้ว่าถูกพูดถึงไหมก็คือว่าเขาได้งานใหม่หรือเปล่าหรือยังไงก็คือโอเคล่ะมันก็คงจะมีอยู่2กรณี2+1ก็ได้ฮะ ก็คือ เวลาที่มันจะต้องแยกทางจากกันเนี่ย หนึ่งล่ะ ก็แสดงว่าทางทีมเนี่ยเอาออกไปเอง อาจจะเอาออกไปเพราะว่าความโกรธความไม่พอใจหรือว่าผลงานไม่ได้ตามเป้าที่คุยที่ตกลงกันไว้ก็เลยบอกว่าเฮ้ยผมไม่ได้จ้างคุณเป็นหัวหน้าทีมแล้วนะอะไรเงี้ย โอเคนะครับผม จะไม่ไปต่อก็คือหมดสัญญาพอดีก็ได้ซอฟต์ๆหน่อย หรือถ้าแบบว่า อาจจะเรียกว่าแรงขึ้นมานิดนึงแต่ไม่ได้แรงที่สุดก็คือเอาละนะครับสัญญายังมีอยู่แต่ผมไล่คุณออกดีกว่าผมจ่ายเงินชดเชยให้คุณอะไรก็ว่ากันไปหรือจะเป็นร้ายแรงสุดๆก็คือโอ้นะครับมันไม่ได้เรื่องจริงๆละค่าชดเชยอะไรก็ไม่ให้ไม่ต้องอะไรทั้งนั้นแหละไปเลยอย่างนี้ อันนั้นก็คืออาจจะเป็นเคส เป็นเหตุผลแรกนะครับที่มองตรงนี้ นะฮะกับเหตุผลที่ว่า ไปได้งานใหม่อันนี้ก็ไปได้เลยนะครับ อาจจะมองว่าโอ้ยมันคงอิ่มตัวกับทีมนี้แล้วล่ะ ทำยังไงก็คงจะไม่ได้ไม่ไหวแล้วล่ะแล้วก็ขอร้องอะไรไปเนี่ยก็ไม่เห็นได้เลยนะครับขอความสะดวกในการทำงานตรงนั้นตรงนี้ก็โอ้นะครับก็อยู่กันตามมีตามเกิดไปแบบนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยอาจจะมีหน้าที่การงานตรงที่ใหม่ที่คิดว่ามันน่าจะดีกว่า หรือเปล่าถึงได้ไปอะไรอย่างนี้ ถ้ามาไล่ดูในฟอร์มูล่าวันนะฮะใน F1 เนี่ยนะมันตำแหน่งหัวหน้าทีมนี่มันจะมีใครนะครับที่สลับสับเปลี่ยนได้ ทุกคนฮะ <laughs> มันจะมีใคร อัลพีนเหรอโอ้ยนะครับไม่อยากจะคิดไปเลย ถ้าพูดถึงตำแหน่งหัวหน้าทีมก่อน ถ้าไม่ใช่หัวหน้าทีมเลยฮะ คิดว่าเขาจะไปไหนยังไงดีอ่ะ จะไปดูแลตรงไหน จะไปดูฝ่ายเทคนิคนะครับให้กับใครให้กับทีมไหนหรือเปล่ายังไง หรือจะไปเป็นที่ปรึกษาพิเศษให้กับทีมไหนยังไงไหมอันนี้ผมก็ว่าไปทั่วละ หรือจะออกจากวงการ F1 ไปเลย นะครับออกไปอาจจะไป มุ่งไปสายอื่นนะครับรถแข่งมันมีมากมายหลายรายการนะครับทั่วทุกมุมโลกนั่นแหละเพียงแต่ว่า F1 เนี่ยมันเป็นเมเจอร์ที่ใหญ่ใหญ่ที่สุดไงใช่ไหม ก็นี่แหละครับผมถึงได้บอกว่า มันก็รู้สึกว่าโอเคแล้วถ้าปกติเราเห็นเนี่ย เขาก็แบบเหมือนประมาณว่ามันไม่ได้ดูรุนแรงขนาดนี้ไงใช่ไหมฮะปกติมันก็ นะครับแบบ ดูเป็นขั้นเป็นตอนหน่อยว่าโอเคนะครับก็อย่างนั้นอย่างนี้มีการทีมก็ออกมากล่าวขอบคุณนะครับที่อุตส่าห์อยู่ร่วมหัวจมท้ายกันมามันไม่ใช่อยู่2ปี3ปีซะที่ไหนนะครับอยู่กันตั้งเนิ่นนานถูกป่ะ หมายถึงเคสอื่นนะทีมก็จะออกมาอวยพรขอให้เรียกว่า ได้หน้าที่การงานโชคดีกับเส้นทางสายใหม่ ขอบคุณทุกก้าวย่างที่เราสู้มาด้วยกันอะไรอย่างนี้นะครับเราก็หวังว่านะครับเนี่ยก็คงจะคิดถึงกันแล้วก็ว่าไปอย่างเงี้ย หลังจากนั้นมาก็จะเป็น ทางผู้ที่จะจากไปนะครับก็บอกว่าขอบคุณนะกับพื้นที่ตรงนี้ที่ได้อยู่ได้ทำงานได้อะไรมา9ปี10ปีนะครับก็ถือว่าเป็นองค์กรที่ตรงนั้นตรงนี้มันก็จะมีแนวๆนี้แต่นี่มันอะไรวะนะครับเราก็ นี่อยู่ก็เข้าใจนะครับเข้าใจอยู่ตามที่เราเคยคุยกันตั้งแต่วันแรกนะครับที่แกโดนนั่นแหละนะ ว่าผลงานนะครับที่ มันเป็นลำดับบ๊วยไงถูกป่ะฮะก็คือ ตามหลัง อันดับ 7เป็นวิลเลียมส์นะครับอันดับ 8 เป็นอัลฟาทอรี่อันดับ 9 เป็นอัลฟาลูมิโอก็คือชื่อในตอนนั้นแล้วก็อันดับสุดท้ายเป็น Haas เห็นไหมฮะ มันก็โอเคนะครับทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้น โดยเฉพาะสิ่งที่มันเป็นเชิงลบหมายความว่าผลงานที่มันบ้งผลงานที่มันต่ำกว่ามาตรฐานผลงานที่มันสู้คนอื่นสู้คู่แข่งคนสำคัญไม่ได้ มันก็คือนะครับ ความรับผิดชอบที่แบบว่ามันจะต้องมีใครสักคนหนึ่งที่มารับผิดชอบอันนี้เราก็เข้าใจได้นะฮะว่าถึงตรงนั้นแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะขนาดนี้ไงนะฮะรบกวนหน่อยครับเพื่อนๆครับลองว่ากันมาหน่อยหรือไม่มีข้อมูลก็ไม่เป็นไรนะครับก็ลองมาคุยในมุมมองของเพื่อนๆหน่อยดีฮะว่าเอ๊ะนะครับ มันดูรุนแรงเกินไปไหมหรือว่ามันมีนอกมีในอะไรยังไงทุกคนสามารถที่จะวิเคราะห์กันได้หมดเลยนะครับ ถือว่าเราก็มีสิทธิ์เต็มที่แหละฮะทั้งผมแล้วก็ทั้งเพื่อนๆนะครับไม่ว่าจะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับเห็นต่างเห็นคล้อยยังไงก็ลองว่ากันมาหน่อยย้ำนะครับเพื่อนๆครับในคืนนี้2 ทุ่มบวกลบนะครับอาจจะเลยนั้นหน่อยนึงหรืออาจจะมาเร็วกว่านั้นนิดนึงก็ บวกลบไม่เกิน10 นาทีหรอกฮะเราไปเจอกันในไลฟ์สดนะครับYouTube ช่อง Biker Man คนรัก MotoGP นะครับมาลองคุยกันแบบสดๆที่ไม่ต้องเป็นคลิปแบบนี้ดูมันจะเป็นยังไงแล้วก็ลองไปฟังผมดีดกีตาร์ร้องเพลงให้ฟังด้วยนะครับวันนี้ชิวๆกันนะครับตามสไตล์เหมือนเดิมนะครับสุดสัปดาห์เนาะโอเคก็เจอกันในคืนนี้ทุกคนวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ